สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพี่หลาในรายวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูพี่หลาจะพานักเรียนไปรู้จักการเคลื่อนไหวลอกเลียนแบบสัตว์ค่ะ การเคลื่อนไหวลอกเลียนแบบสัตว์เป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มง มง มง รูปหล่ออย่างพี่ อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆ สเปคฝรั่ง ไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้า
เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะจะมาสาธิตนะคะท่าทางลอกเลียนแบบสัตว์ในด้านนาฏศิลป์นะคะว่ามีท่าอะไรกันบ้างนักเรียนไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ
ท่าที่ 1 ลอกเลียนแบบปลา
I just wanna เป็น แฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อ
ท่าที่ 2 ลอกเลียนแบบ
ง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง
นกค่ะ
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง
ท่าที่ 3 ลอกเลียนแบบ กวางค่ะ
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทง
ท่าที่ 4 ลอกเลียนแบบ กระต่ายค่ะ ละค่ะ เรานะคะได้รู้จักท่าทางลอกเลียนแบบสัตว์นะคะ ในด้านนาฏศิลป์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูพี่หลามีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะได้กลับไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะให้นักเรียนนะคะ
หัวใจไอห้องดังว่าโดดีดง ดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงทะลงทงเด่น
ถ่ายนะคะ
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโบเทงมงเต้นโดดีดง
ท่าทางลอกเลียนแบบสัตว์หนึ่งท่านะคะแล้วอย่าลืมส่งไปในไลน์กลุ่มนะคะเด็กๆค่ะ
ดี ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงทะลงทงเด่นโดดีดง
สำหรับวันนี้คุณครูพี่หลาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโบเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโทะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโทะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ